ดมกาว ไอ้เนี่ยมาเร็วๆเขาจะได้เสือกดมกาวเลยนะครับเนี่ย โอ้ยหอมปลาหมึกเลย หิวของ ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับอาจารย์หน้ากากจีนเปลี่ยนหน้ากันท่านผู้ชม ชุดแบบนี้นะครับถ้าคนบ้านงิ้วมาใส่นะครับหมาไล่กัดคุณเนี่ยครับ สังเกตนะครับท่านผู้ชม สังเกตท่าไล่ลำของเขา สมัยก่อนเขาเป็นหมอลำซิ่งลำอยู่กรุงเทพครับสมมติหน้าเขาปิดถนนมันไม่ได้ลำครับ หน้าแรกครับเด็กๆสีอะไรครับเด็กๆสีอะไร อาจารย์ให้มองดูซ้าย อาจารย์เดินมองดูขวา สังเกตท่าไล่ลำของเขาเขาเดินมาซ้ายเดินมาขวา แล้วให้ท่านผู้ชมดูข้างๆพัดซ้ายพัดขวาเป็นสีเขียวขอเสียงปรบมือหน่อยครับโอ้โห โคตรเร็วนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเป็นหน้าสีเขียวนะครับโคตรเร็วเลยนะครับ หน้าสีเขียวครับ อาจารย์มองซ้าย อาจารย์มองขวา บอกว่า ซ้ายขวาโอ้ยเป็นหน้าสีแดง โอ้ยเป็นหน้ายักษ์โอ้ยเป็นหน้ามารครับท่านผู้ชมครับห้าหน้าติดกันเลยครับท่านผู้ชมครับเร็วมากเลยครับท่านผู้ชมห้าใบหน้าติดกันนะครับเร็วมากนี่คืออุปกรณ์เจ็ดหมื่นบาทจากประเทศจีนเจ็ดหมื่นบาทจากเมืองจีนนะครับสั่งตรงจากมณฑลเสฉวน ถ้าเป็นเก๊กเล่นนิ้วบ้านเราไม่เร็วขนาดนี้หรอกครับ แต่เรามาจากจีนเล่นเล่นดีๆสิว่าจะไปไหนเนี่ย ฮะ มองซ้ายมองขวาเลยเว้ยหน้ายักษ์สวยมากไม่ใช่กัน สวยเป็นอะไรกันเป็นลิงครับท่านผู้ชมครับลิงครับแต่เป็นลิงหน้าดำครับ โอ้โห ภาพบ้านนะครับท่านผู้ชมครับของเขานะครับสวยมากครับเป็นลิงหน้าดำดูครับท่านผู้ชมมองซ้ายมองขวานี่เป็นเทพเจ้าของเมืองจีนนะครับผมไม่รู้ความหมายหรอกครับเพราะว่าผมลาวขอนแก่นครับ นี่ตนาเราเล่าครับมาแสดงหน้ากากจีนอะไร ไอ้ตังอีกเลย ไปไหนครับดูดูโอ้ยเป็นนกครับท่านผู้ชมคราวนี้เป็นเทพเจ้านกครับ สวยมากครับท่านผู้ชมครับ เทพเจ้านกครับ เทพเจ้านกครับท่านผู้ชม ตาสวยมากครับท่านผู้ชม ท่าไล่ลำของเขานะครับดัดแปลงมาจากท่านผู้ชมของจีนล้วนๆเลยนะครับ จากคณะเฉินตูครับท่านผู้ชมไปไหนกัน มาแสดงก่อนเลยขอร้องกันไปไหนอีกอะ ไปหาใครอ๋อขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ มาหาน้องเสื้อเหลืองนี่เองน้องเสื้อเหลืองคนนี้เป็นคนที่ถูกคัดเลือกเพราะว่าดั้งแหนบที่สุดในหมู่บ้าน เราจะเลียนแบบความดั้งแหนบแบบของคุณครับบ้านขอนแก่นบ้านเจ้าอ่ะสารคามเนี่ยเออการงานตัวแบบเชียยกมือขึ้นเราจะเลียนแบบนะ ตบหน้าบ้านอะไรกัน ของเราอีกอ๋อเสียงปรบมือเขาหน่อยครับขอเบอร์ขอเบอร์หน่อยคนสวยมาใกล้ๆค่ะมีเบอร์โทรไหมคะหญิงลีเบอร์โทรแลกใจเขาใกล้ๆว้ายเป็นสาวๆแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะตั้งแบบเหมือนกันเลยค่ะ ไปเลยกาฬสินธุ์สารคามขอนแก่นดังแบบไปนั่งเลยขอบคุณมากค่ะคนสวย โอ้ยอาจารย์จำกระเทยกระเทยทำไงตอนนี้กระเทยอีตุ๊ดมาแล้วค่ะอีตุ๊ดมาแล้วค่ะผมเป็นกระเทยค่ะ กระเทยซ้ายกระเทยขวาหน้านี้โคตรสวยครับสั่งตรงจากออสเตรเลียหน้าอะไรดู ดูลาวครับ หน้าลาวเขาเด็กๆครับโอ้โหทำได้ยังไงถอดหน้ากูอีก หน้าเนี่ยเฮ้ยนี่นี่ครับออสเตรเลียของแท้อีกที่ ลาวเหมือนเดิมขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับท่านผู้ชมโอ้ยมืออาชีพมา